อืมเฮ้ยไอ้น้องเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสนงสนามเนี่ยเอามาปลูกเนี่ยเฮ้ยงามมาเนี่ยเล่นไม่ได้เฮ้ยที่เนี่ยเฮ้ยไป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 อย่าให้เห็นหน้าอีกนะไม่รู้จักที่ใครเป็นที่ใครเฮ้ยอะ
โอ้
เอ้
โอ้
ย
เฮ้ย เฮ้ย ฉัน จะไม่ไหวแล้ว อ้า
ไปใครที่ไหนมาเล่นบอลแถวนี้วะอืมต้องเจอซะหน่อย เอ้ยฮ่าฮ่าฮ่า อืมเฮ้ยไอ้น้อง
ไม่ครับพี่เรียกผมเหรอครับพี่เรียกผมเหรอครับพี่
เฮ้ยมาเล่นบอลแถวนี้ในบ้านอยู่แถวไหนวะเนี่ย
อยู่แถวนี้เองครับแถวเนี้ย
อ๋อแล้วว่าแม่อยู่ไหนเนี่ย
พ่อแม่ไปทำงานต่างประเทศครับ
อ๋อ ลูกคนรวย เฮ้ยมาคนเดียวเหรอ
คนเดียวครับ
อืมดูจากการแต่งตัวแล้วนะอืมแล้วเองรู้ไหมเนี่ยว่ามาเล่นแถวนี้เนี่ยมันต้องเสียค่าที่นะรู้ป่ะ
เหรอครับผมไม่รู้เลยอะครับ
แล้วรู้ไหมที่นี่ใครคุมอ่ะ
ใครเหรอครับ
อ้าวไม่รู้ยืนอยู่ตรงหน้าเองเนี่ย
พี่เป็นคนคุมเหรอ
โอ้ยมันก็ต้องอย่างนั้นดิวะเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสนงสนามเนี่ยเอามาปลูกเนี่ยเออแล้วลูกบอลเนี่ยลูกบอลก็ลูกบอลที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับที่นี่ครับ
ต้องเสียเงินค่าบำรุงค่าบำรุง
ต้องเสียเท่าไหร่เหรอครับ
ค่าสนามเนี่ยยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ลูกบอลอีกสิบบาท
สิบบาท
เล่นโกหรือเปล่าเล่นโกหรือเปล่า
ไม่เล่นเลยครับแค่แค่เลี้ยงเล่นเฉยๆครับ
ไม่ได้เล่น ไม่เล่นค่าดูห้าบาท
มาดูห้าบาท
สามสิบห้าบาทมีตังค์ไหม
ไม่มีครับ
เฮ้ยลูกคุณหนูไม่มีตังค์ได้ไงวะ
ผมไม่ได้เอาเงินมาด้วยอะครับ
มีไหมโทรศัพท์อะโอนได้นะ
ไม่มีโทรศัพท์ครับ
โอ้ยไม่มีจริงเหรอวะ
ไม่มีครับ
เฮ้ยไม่มีคนเจอหมดนะเว้ย
ครับพูดเลยครับ
เฮ้ยไหนดูดินี่เจอแล้วเสียงสิบปะเนี่ยอ๋อกระดุมไหนไหนวะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอยู่ในนี้เนี่ย
เฮ้ยพี่ไม่มีไม่มีเลย
เฮ้ยเป็นแบงค์หรือเปล่า
ไม่ใช่แบงค์ไม่มีครับ
ไหนไหนดูดิเฮ้ยเฮ้ยไม่มีได้ไงวะ เฮ้ยไหนดูดิเฮ้ยไหนดูดิเฮ้ยไม่มีคนเจอหมดนะเว้ย
ครับพูดเลยครับพูดเลยครับ
เฮ้ยงามมาเนี่ยเล่นไม่ได้เฮ้ยที่เนี่ยเฮ้ยไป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 อย่าให้เห็นหน้าอีกนะ ธุรกิจไม่ดีเลยช่วงนี้เฮ้ย
โอ้บอลก็เล่นไม่ได้ไม่รู้ที่ที่ของใครไม่รู้เนี่ยของเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เอ้มีบอลให้เล่นแถวนี้ไหมเนี่ยโอ้ย เฮ้ยมันบอลเก่ากว่านี้ว่ะน่าจะไม่มีใครเล่นแล้วนะเราไปเอามาเล่นดีกว่า โอ้ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเด็กนี่เรายืดบอลมาแล้วมันจะเอาบอลจากไหนมาอีกวะบอลบุบบุบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอลมาจากไหนเนี่ยโอ้ยเต็มหลังเลยโอ้ยใครเตะมาเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยก็บอกแล้วไม่เอาว่าว่าถ้าจะเล่นสนามเนี่ยมันต้องเสียค่าบำรุงอะอะนี่บอลนี้ก็สิบบาทเหมือนกัน
นี่ก็ใช่เหรอครับ
ใช่หมดเลยไอ้น้องไอ้หน้าจืดอะ
เออ
ล่อแว่นแตกซะดีไหม
ล่อแว่นแตกซะดีไหม
ไม่รู้จักที่ใครเป็นที่ใครเฮ้ยอะ
โอ้
เอ้
โอ้
ยต้องให้ใช้กำลังยังไงวะโอ้ เฮ้ยลุกมาเจ้าวะ ฮะ ฮะโอ้เฮ้ย เห็นมันรู้แล้วมั้งว่าที่ใครที่ใครเฮ้ย
เฮ้ย ฉัน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยวิ่งกัดเฮ้ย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 เอาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย อ้า อ้า อ้ามึงเล่นไปเลยกูให้เล่นแล้ว อ้า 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 อ้า